ทำเรื่องเกี่ยวกับคนตายชีช้ำไปเยอะละ วันนี้เรามาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่รอดชีวิตแบบไม่น่าจะรอดมาดีกว่า คือแอดไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ควรรอดนะครับ แต่หมายถึงว่ารอดมาได้แบบเหลือเชื่อนะฮะ ตั้งแต่แบบลื่นลงเขื่อนโดนดุ้นกระแทกสมองหรือว่าเหินเวหาลงมาเลย เอาเป็นว่าเมื่อพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ดีกว่าครับ กับเรื่องแรกนะครับที่ใครเห็นยังไงเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดแน่ๆ นั่นก็คือการตกลงมาจากที่สูงฮะที่แอดก็ไม่ได้หมายความว่าจะตกลงมาจากตึกอะไรด้วยนะ แต่ว่าเป็นการตกลงมาจากเครื่องบินฮะที่อยู่สูงจากพื้นเกือบ 113 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว โดยเรื่องนี้นะครับมันได้เกิดขึ้นในปี 2009 ฮะก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไมเคิลโฮมส์เขาก็ได้ขึ้นไปเล่นกระโดดดิ่งชูชีพบนเวหาเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าว่าไอตอนที่เขาได้จาราลิโมหม่งโลกลงมานะครับร่มชูชีพของเฮียโฮมส์แกเนี่ยกลับไม่ทำงานทำให้เฮียโฮมส์นะครับดิ่งสู่พื้นโลกอย่างรวดเร็วด้วยพลังแรงโน้มถ่วง ซึ่งตอนนั้นเองเขาก็สวดเตรียมพร้อมจะไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าละแต่ทว่าคาชะพอตกลงมาปุ๊บนะครับเขากลับไม่ตายได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง คือมีอาการชีช้ำที่ปอดนิดหน่อยบวกกับข้อเท้าหักนะครับ แล้วเฮียแกก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไม่นานก่อนที่จะกลับมาเดินล่อนเหินได้เหมือนเดิม ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วเฮียแกทำยังไงถึงได้รอดมาได้ทำไมมีกระดูกเป็นเหล็กอะไรแบบนี้เลยเปล่าเลยนะครับ สิ่งที่ช่วยเฮียแกรอดได้เนี่ยก็คือ BlackBerry ครับแต่ไม่ใช่มือถือนะเป็นพุ่มไม้ คือตอนที่เฮียแกร่อนลงมานะครับมันพอดีโชคดีที่ว่ามีพุ่มแบล็คเบอร์รี่อันใหญ่เนี่ยมารองรับอยู่ด้านล่าง ดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆคนไหนคิดจะไปโดดร่มดิ่งเวหาแล้วเกิดเรื่องขึ้นแล้วก็ให้เราพยายามเล็งตรงข้างล่างที่มันเป็นพุ่มไม้ไว้นะครับ ซึ่งนี่เองก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเริ่มๆเท่านั้น เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันกับเรื่องแปลกๆที่มันแปลกทั้งวินาศภัยแล้วก็แปลกทั้งการเอาตัวรอดเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 26 ที่มีชื่อว่าแมร์กาเร็ต ไกวร์ซึ่งได้แต่งงานแล้วแล้วก็กำลังจะไปฮันนีมูนกับฮันนี่จ๋าของเขาบนเรือสุดหรูนะครับที่พวกเขาคิดว่าเรือลำนี้เนี่ยมันจะต้องมอบประสบการณ์อันน่าประทับใจแบบที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนเลย ซึ่งมันก็จริงครับ คือมันจะเป็นเรือที่มีชื่อว่า RMS Lusitania ที่จะเดินทางจากทวีปอเมริกาผ่านทะเลแอตแลนติกไปยังเมืองลิเวอร์พูลที่ประเทศอังกฤษนะครับที่หลังจากเรือได้ออกเดินทางไปแค่ 6 วันเท่านั้นครับมันก็ได้ไปโดนตอร์ปิโดของเรือดำน้ำเยอรมันยิงเข้าตูมอย่างจังส่งผลให้ท้องเรือนะครับแตกโป้งคนในเรือวิ่งหนีกันแบบหาทางรอดกระจัดกระจายเลย และที่ที่พวกเขาจะต้องวิ่งมานะครับก็คือเรือชูชีพครับซึ่งเมื่อมาถึงเนี่ยแม่มาร์กาเร็ตก็ได้กระโดดลงเรือลำนั้นทว่าสามีเธอเนี่ยไม่ได้กระโดดตามด้วยเพราะว่าเขาอยากจะไปช่วยเหลือลูกเล็กเด็กแดงของคนอื่นที่อยู่บนเรือครับทำตัวเป็นสุภาพบุรุษอะไรประมาณนี้แหละแม่มาร์กาเร็ตก็เลยตกใจมากบวกกับที่ว่าตอนนั้นนะครับเธอก็เห็นปล่องควันอันหนึ่งของเรือเนี่ยที่กำลังหักโค่นลงมาจะมาตุบยังเรือชูชีพ นั่นเองเธอก็แบบไม่ไหวละโดดออกก่อนดีกว่าอยู่ต่อไปนี่เรือชูชีพโดนตีแตกแน่ก็เลยวิ่งกลับไปที่เรือลำใหญ่ครับแล้วกะว่าจะไปหาเรือชูชีพลำอื่นเพื่อเอาทางรอดต่อนะครับแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะว่าเรือชูชีพทุกลำนะครับมันได้ถูกถอนออกไปเรียบร้อย แม่มาร์กาเร็ตนะครับก็เลยได้จมไปพร้อมกับเรือลำนี้เลยที่มันก็จมไปใกล้ๆกับปล่องควันของเรือที่หักมานะครับแล้วทีนี้ไอ้ปล่องควันที่มันหักเนี่ยพอมันตกลงน้ำใช่ไหมมันก็ดูดน้ำเข้าไปในท่อปล่องควันหมดเลยเหมือนกับที่เวลาเรากดส้วมนั่นแหละครับแม่มาร์กาเร็ตที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็ถูกดูดลงไปในท่อด้วย ซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็คงจะคิดว่าดูดแบบนี้คงปีนขึ้นไปไม่ได้แน่เลยแต่มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นซ้ำสองครับคือไอ้ตรงปลายท่อปล่องควันที่มันได้จมไปน่ะมันเกิดการระเบิดขึ้นมาตูมส่งผลให้มาร์กาเร็ตนะครับถูกยิงออกมาจากปากปล่องมาอยู่บนผิวน้ำถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ให้ลองนึกภาพถึงพวกละครสัตว์ดูนะฮะที่เขาจะมีการเอาตัวเองเนี่ยไปยัดอยู่ในปืนใหญ่แล้วก็จุดยิงออกมาแบบนั้นเลยฮะ ซึ่งเมื่อมาร์กาเร็ตได้ขึ้นมาถึงผิวน้ำเนี่ยเธอก็ได้รับการช่วยเหลือไว้จากเรือชูชีพที่อยู่ด้านบนนะครับที่ก็มีสามีเธออยู่ใกล้ๆนั่นแหละแต่ว่าสามีเธอกลับจำเธอไม่ได้ครับเพราะว่าสภาพแม่นางตอนนั้นเนี่ยแบบดำเมี่ยมเละไปด้วยดินปืนเลย ก็ต้องใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่เธอจะบอกกับสามีเธอว่านี่เมียเองจ้ะจำไม่ได้เหรอแล้วทั้งสองก็ได้รอดชีวิตกลับมาขึ้นฝั่งได้นะครับนับว่าเป็นประสบการณ์การฮันนีมูนที่แบบล้ำค่าตื่นเต้นเสียเหลือเกินเอาเป็นว่ามาดูกับชายคนต่อไปดีกว่าครับ กับนักกีตาร์คนหนึ่งของชาวอเมริกันที่เขาต้องเจอกับลูกตะกั่วถึง20นัดจากเพื่อนบ้านผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับแต่ว่าเขาก็รอดมาได้ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ในปี 1995 นะครับนักกีตาร์ที่มีชื่อว่าเคนนี่เนี่ยเขาก็ไปมีเรื่องอะไรไม่รู้กับเพื่อนบ้านจนสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนบ้านก็กลับมาแจกลูกตะกั่วให้เขากว่า20ลูกเลยซึ่งหลังจากที่รับมาเสร็จเนี่ยเฮียเคนนี่นะครับก็ได้ล้มลงตึงทว่าเขายังไม่อยากตายครับเฮียเคนนี่ก็เลยบอกกับตัวเองเสมอว่าอย่าหลับตานะถ้าหลับแล้วเขาจะต้องตายแน่ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาได้รับการผ่าตัดอะไรมาแล้วเนี่ยเขาก็รอดมาได้อย่างชิวๆครับจนกลายเป็นตำนานหนึ่งในคนถึกที่ยังมีอายุจนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่ารอดเพราะแรงใจล้วนๆเลยแต่รายต่อมานี่สิฮะต้องบอกว่าเขาเนี่ยใช้ทั้งแรงกายและก็แรงใจด้วย นั่นก็คือนายเอริกเนอร์ฮุสครับก็เป็นชายชาวออสซี่คนหนึ่งที่มีงานอดิเรกในการดำน้ำเก็บหอยเป๋าฮื้อนะฮะที่ว่างๆเนี่ยเขาก็มักจะออกไปดำน้ำกับเพื่อนๆแล้วก็ลูกชายเพื่อชมทะเลอันสวยงามใต้แสงแดดเจิดจ้าเลยทว่าวันนั้นเนี่ยขณะที่เขากำลังดำน้ำอยู่นะครับฟ้ามันก็เกิดมืดลงเฮียเอริกก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะดำน้ำลงลึกเกินไปหรือเปล่าหรือว่าไปเข้าถ้ำอะไรแบบนี้แต่พอสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมถ้ำที่เขาได้เข้าไปมันรู้สึกแปลกๆพอรู้สึกตัวอีกทีนะครับก็พบว่าหัวของเขาเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในปากของฉลามขาวแล้วที่ก็งาบเฮียเอริกเข้าไปแล้วก็เวียงเวียงเวียงจนจะทำให้เฮียเอริกนะครับกลายเป็นอาหารของมันคือเรียกได้ว่าของทุกอย่างที่เฮียเอริกพกมาตอนนั้นเนี่ยสะบัดสะบมกระจงกระจายหมดไม่ว่าจะเป็นเสื้อดำน้ำท่อออกซิเจนอะไรที่เขาได้คาบไปก็ตามก็หลุดออกจากปากหมดนะครับแต่เฮียเอริกเนี่ยก็ไม่อยากยอมแพ้จมน้ำไปไงเขาจะต้องสู้เขาไม่อยากตาย เอริกนะครับก็เลยรวบรวมกำลังใจเฮือกสุดท้ายครับคว้าเอามีดแค่หอยเป๋าฮื้อที่เขาได้กำอยู่ในมือนั่นแหละดิ้นจ้วงจ้วงจ้วงฉลามเลยครับคือจ้วงได้จ้วงแหลกไม่รู้แล้วว่าตอนนี้จะจ้วงจิ้มอะไรก็สู้กันไปประมาณ2นาทีทั้งที่เขาไม่มีออกซิเจนนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเจ้าฉลามตัวนั้นก็ยอมแพ้แล้วก็คายเอริกออกมาทุยหลังจากนั้นมันก็ได้ทำการว่ายวนตัวเฮียเอริกอยู่นะครับหวังว่าถ้าหมดแรงเมื่อไหร่แล้วก็จะงาบแน่นอน แล้วความลำบากของเฮียเอริกต่อมานะครับก็คือเขาเนี่ยจะไม่สามารถพุ่งขึ้นไปบนน้ำดุ่มๆได้ครับเพราะว่าถ้าหากร่างกายปรับความดันไม่ทันแล้วก็เขาก็อาจจะต้องซีแหง่ได้เรียกได้ว่าแบบใจนึงก็อยากจะหนีให้เร็วแต่ใจนึงก็ทำไม่ได้ว่างั้นเถอะเฮียเอริกนะครับก็ค่อยๆคว้าท่อออกซิเจนที่มันหลุดเนี่ยเอากลับเข้ามาใส่ในปากใหม่แล้วก็ค่อยๆว่ายขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็โชคดีที่ว่าฉลามตัวนั้นมันไม่กลับมาทำร้ายอะไรเฮียอีกคงจะกลัวมีดผ่าหอยเอริกนะครับก็ได้ขึ้นไปด้านบนได้พร้อมกับเห็นหน้าลูกชายที่แบบเหวอแบบพ่อไปเจออะไรมาพ่อก็แบบไม่ต้องงงลูกรีบๆเรียกรถพยาบาลมารับพ่อไปส่งโรงพยาบาลก็พอ ทีนี้เรามาคุยกันกับวิดีโอสยองอันหนึ่งดีกว่าที่มันเป็นไวรัลมาในปี 2020 ที่ผ่านมานะฮะคือจะเป็นวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงภาพของคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไปเล่นน้ำอยู่บริเวณท่อส่งน้ำของเขื่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งลื่นพรวดตกพรวดลงไปในท่อแล้ววิดีโอก็ตัดจบลงไปแค่นั้นไม่ได้มีเบาะแสบอกเลยนะครับว่าชายคนนั้นจะเป็นยังไงต่อจะรู้ก็จากแค่แคปชั่นของวิดีโอตัวดังกล่าวครับที่มันได้เขียนบอกว่ามันถ่ายมาจากรูน้ำกอรี่โฮลซึ่งเป็นเขื่อนขนาดยักษ์อยู่ที่สหรัฐนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่ทราบนะครับกอรี่โฮเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ฮะที่ได้เจาะลงไปตรงกลางอ่างเก็บน้ำเพื่อจะช่วยระบายน้ำเวลาที่มันสูงเกินระดับที่เขากำหนดนะครับซึ่งไอรูระบายน้ำเนี่ยมันมีความกว้างถึง22เมตรแล้วก็ลึกถึง60เมตรเลยทีเดียวคือถ้าใครตกลงไปเลยเนี่ยก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงซีแหงลูกเดียว แต่แอดว่าชะตาชีวิตของชายคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกเพราะว่าพี่แกไม่ได้ตกลงไปในหลุมนั้นครับ คือไอวิดีโอที่เขาเอามาโพสต์เนี่ยมันเป็นการถ่ายมาจากอีกที่หนึ่งครับนั่นก็คือเขื่อนซาปัวจากประเทศอินเดียนะครับที่มีความสูงเพียงแค่6เมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ใช่ท่อส่งน้ำอะไรด้วยครับคือถ้าตกไปเนี่ยอย่างน้อยก็คงจะแค่แบบโดนน้ำตบและจุกอะแต่พอถ่ายมาไม่เต็มจอแบบนี้นะครับคนก็เลยคิดว่าไอ้เขื่อนนี้เนี่ยมันไปคล้ายๆกับลักษณะของกอรี่โฮขนาดใหญ่ที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐนี่เองก็เลยไปแคปชั่นวิดีโอซะจนตื่นตูมกันไปเลยนั่น ซึ่งถ้าหากมองโลกตามความเป็นจริงหน่อยนะครับไอ้เขื่อนที่มันอยู่ตรงสหรัฐเนี่ยมันก็อันตรายมากรัฐบาลเขาคงจะไม่ปล่อยให้คนไปกระโดดน้ำเล่นอะไรแบบนี้หรอก แต่ที่แอดติดใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือใครมันเป็นคนตั้งชื่อรูระบายน้ำว่า Glory Hole เนี่ย คิดจังไรกันเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแอดยังมีเรื่องที่จังไรมากกว่านี้เก็บไว้ให้ฟังกันรอดูตอนจบ ก่อนหน้านั้นนะครับเรามาฟังกับเรื่องนี้ก่อนกับชายคนนี้ฮะที่ได้รอดผ่านดุ้นสยองที่กระทุ้งสมองมา คือสมองของคนเรานะครับปกติเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากอยู่แล้วที่แบบจะผ่าตัดอะไรก็ต้องระวังอย่างมากเพราะไม่ใช่แบบแขนขาไงที่ทำผิดอะไรนิดหน่อยก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรแต่สมองนะครับถ้าทำผิดอะไรหน่อยแล้วก็ระบบประสาทมันก็รวบรวมอยู่ตรงนั้นเพียบเลยแหละครับนั่นเองก็เลยทำให้เรื่องของชายคนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่โด่งดังมากครับเพราะว่าเขาไม่ได้แค่รอดจากการผ่าตัดสมองธรรมดาอย่างเดียวนะแต่เป็นการผ่าเอาเหล็กทั้งดุ้นเลยฮะที่มีขนาดยาวกว่า1เมตรออกจากหัวเขาโดยชายคนนี้นะครับมีนามว่าฟีเนียส พี เกจ ที่ก็เป็นแค่พนักงานรางรถไฟธรรมดาคนหนึ่งที่ได้ทำงานอยู่ในปี 1823 เท่านั้นแหละครับ โดยเฮียฟีเนียสเนี่ยจะมีหน้าที่ในการรับผิดชอบของทีมระเบิดหินครับคือเขาจะขุดหลุมยัดดินระเบิดลงไปเสร็จแล้วก็เอาไม้กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งก่อนที่จะหลบหนีไปแล้วก็กดให้มันระเบิดตู้มนะฮะแต่ทว่าวันนั้นเนี่ยมันดันมีใครไปทำอีท่าไหนไม่รู้ทำให้มันเกิดประกายไฟขึ้นตู้มนะครับส่งผลให้เหล็กที่เขากระทุ้งกระทุ้งที่หนักกว่า6กิโลเนี่ยมันพุ่งพรวดกลับออกมานอกรูตรงแสกแหกไปยังหน้าของพี่แกเลยทำให้เฮียฟีเนียสเนี่ยสูญเสียการมองเห็นทางตาซ้ายไปทันทีแต่ด้วยความที่ว่าเขาถึกราวกับวูล์ฟเวอรีนหรือว่ายังไงก็ไม่รู้หรือเปล่าพี่แกนะครับก็ยังมีสติอยู่ครับสามารถหันมาบอกกับเพื่อนได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอซึ่งเมื่อเฮียฟีเนียสเห็นแบบนี้นะครับก็ตกใจสิรีบนำตัวเขาขึ้นเกวียนแล้วก็ลากไปหาหมอทันทีฮะ ซึ่งพอหมอมาถึงนะครับเฮียแกก็ยังใจเย็นด้วยฮะทักกับหมอแบบสบายใจเฉิบว่าวันนี้คุณหมอเนี่ยต้องทำงานหนักหน่อยนะครับคือเพื่อนร่วมงานเขาเนี่ยได้กล่าวว่าฟีเนียสนะครับปกติเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ดีเลยทีเดียวก็จะปล่อยมุกอะไรกับคนไปทั่วเหมือนกับที่เขาปล่อยใส่หมอเนี่ยแหละครับ ซึ่งถ้าเขามาเกิดในทุกวันนี้เนี่ยเขาก็คงจะชวนให้คุณหมออารมณ์ดีด้วยการไปซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเอาเป็นว่าเขาก็หยอกล้อกับหมอจนหมอคิดไปว่าเอ๊ะนี่มันเป็นการแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยคือแบบหลอกเอาเหล็กมาปักหัวทั้งๆที่ไม่เป็นไรแบบนี้แต่หมอก็ยังคิดได้ไม่นานนะครับเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยเฮียฟีเนียสแกก็อ้วกรวกออกมาทำให้หมอแบบนี่ซีเรียสอะมันต้องไม่ใช่เรื่องที่แกล้งกันแน่ๆ ต้องรีบผ่าตัดโดยด่วนซึ่งก็เป็นปาฏิหาริย์ครับที่เขาสามารถรอดมาได้แล้วก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อได้อีกนานแสนนานนะฮะทว่ามันก็มีสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเขาเหมือนกันนะที่หลายๆคนนี้เนี่ยเอามาเป็นกรณีศึกษาในทุกวันนี้เลย คือหลังจากที่ได้ผ่าตัดออกมานะครับเฮียฟีเนียสเนี่ยก็จะมีอาการตาตกแล้วก็ชักเป็นช่วงๆครับ นอกจากนั้นมันก็มีความผิดปกติที่ได้เกิดขึ้นกับอารมณ์เขาอีกคือปกติเนี่ยเขาจะดูเป็นคนที่มีความสงบนิ่งแล้วก็มีอารมณ์ขำขันใช่ไหมแต่พอหลังจากผ่าตัดรักษาตัวเสร็จแล้วเนี่ยฟีเนียสนะครับกลับกลายเป็นคนที่หัวร้อนขี้เวียนขี้เหวี่ยงมากเลยครับซึ่งแพทย์ในยุคหลังเนี่ยได้วิเคราะห์ว่ามันอาจจะเกิดจากการที่สมองส่วนหน้านะฮะที่มีหน้าที่ในการควบคุมอารมณ์เนี่ยได้เสียหายไปฟีเนียสก็เลยกลายเป็นคนที่ขี้เหวี่ยงแบบนี้น่าสงสารมาก และหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปนะครับกะโหลกของเขาเนี่ยพร้อมกับไอ้ท่อนเหล็กดุ้นนั้นนะฮะมันก็ได้ถูกนำไปเก็บไปที่พิพิธภัณฑ์กายวิภาควาเรนณสหรัฐอเมริกานะครับผม และเรื่องสุดท้ายที่แอดคิดว่าคงจะไม่มีเพื่อนๆคนไหนคิดถึงกันแน่ นั่นก็คือเรื่องการโดนแทงดากแล้วก็เป่าลมเข้าไปครับ ซึ่งถึงแม้ชื่อเรื่องมันฟังแล้วอาจจะตลกๆนะ แต่ถ้าโดนเข้าจริงๆนี่มันไม่ขำเลยนะ คือในปี 2011 นะครับ ก็ได้มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งชื่อว่าสตีเวนแมคโครแมคที่ตอนนั้นเขาได้ทำงานอยู่ที่เติมลมยางล้อรถบรรทุกนะฮะ แล้วเขาก็ได้หกล้มลงฮะทว่าหกล้มลงอีท่าไหนไม่รู้ รูดากของเขานะครับ มันก็ไปโดนกับไอ้จุกท่อพ่นลมเนี่ยเสียบจวบเข้าเต็มเปาเลย ในขณะที่ไอ้ท่อพ่นลมนะครับยังทำงานอยู่ด้วย แล้วคิดดูสิเติมลมยางรถบรรทุกนะไอ้แรงลมเนี่ยมันจะแรงดันขนาดไหน ตัวของเฮียสตีเว่นแกตอนนั้นนะครับก็ได้โดนเป่าพองปู้งเหมือนกับพวกการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่แบบนี้เลย ซึ่งหลังจากที่ท่อโดนดึงออกมาจากตูดเขาได้นะครับ ร่างของเขาเนี่ยมันก็พองไปกว่า 2 เท่าตัวแล้ว แล้วพอจะเอาไปให้หมอรักษาเนี่ยหมอก็ไม่กล้ารักษาด้วยคือกลัวว่าตัวเขาจะแตกโป้งอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แพทย์นะครับก็เลยรอให้ร่างกายของเขาเนี่ยค่อยๆหดลงมาก่อนครับ โดยการผายลมแบบปีดใหญ่ ๆ เลย ซึ่งก็โชคดีครับว่าร่างกายของพี่แกเนี่ยไม่เป็นไร แล้วก็รอดมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังกันได้ในทุกวันนี้ ว่าแต่เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของคนที่ตายไปเพราะฉี่ไม่ออกหรือว่าบิดเป็นเกลียวเสียวจนตายไหมเอ่ย เอาเป็นว่าถ้าอยากฟังเรื่องราวเกรียนๆจังไรแบบนี้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยเด้อหรือถ้ามี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผม และวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย